ใครอยากเป็นผู้โชคดีที่นี่ก็ส่งได้เพียงมองหากล่องรับชิ้นส่วนที่หน้าร้านถูกดีมีมาตรฐานใกล้บ้านท่าน
ร่วมสนุกส่งฝากับร้านนี้ โชคดีมีรางวัลครับ
ส่งฝาที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานใกล้บ้านท่านคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนถัดไป
น้องสาวบาวแดงจ้าเคยไปเที่ยวเขาใหญ่ไหมจ๊ะ
เคยไปสิคะ
ไม่เคยไปเหรอแต่บอกอย่างนี้ละกันไปเขาใหญ่อะให้ระวังช้างแต่ถ้ายืนข้างๆพี่ระวังจะตกหลุมรักนะน้องจ๊ะ
อืมอืมอืม อืม อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 คือถ้าเกิดไปกับพี่อาร์มอาจจะลุ้นรางวัลไม่ทันเพราะว่านี่เลยคาราบาวเขาแจกหนักต่อเนื่องกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ คาราบาวราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
เออ ค่ะ ก็แจกหนักต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันสามร้อยวันสามร้อยคันแล้วก็แจกทองล้านทุกเดือนสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบา
ยี่สิบหกล้านบาท
ท
วันนี้ผู้โชคดีที่จะได้มอไซค์ลาย limited edition เป็นคันที่เก้าร้อยสี่สิบแล้วนะครับ ปล่อยเลย ยื่นไม้ออกไปเพื่อหาผู้โชคดีแล้วครับ
โอ้โอ้
จะได้ไหมอุ้ยได้ผู้โชคดีแล้วครับผู้โชคดีก็คือคุณสำริดจันนุ่มจากจังหวัดชัยนาท
ได้ยัง โอ้
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด